ALLSTAR พากย์มังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
แล้วถึงตอนนั้นเอง ยูมะก็ได้สิ้นใจ นี่เราตายแล้วงั้นเหรอ อุตส่าห์เพิ่งย้อนเวลามา ทำไมตายไวแบบนี้ แถมตายเพราะนับหญ้าซะด้วย ใครกันนะต้นเหตุที่ทำให้เราต้องตาย ใช่แล้ว ชายคนนั้นเอง คนที่บังคับให้เราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ดูรัน ฉันจะฆ่าแก ดูรัน ฉันจะฆ่าแก ดูรัน ว้า หืม โอ้ ได้ผลจริงๆด้วยแฮะ ตอนกำลังตาย ผมจินตนาการว่าจะฆ่าท่าน แล้วทำไมจู่ๆ โอ้ เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าตายนะ ข้าใช้เลือดของออกนะสิ เขาว่ากันว่าเลือดของออกสามารถมอบทั้งชีวิตและความตายแก่มนุษย์ได้ ถึงข้าจะไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าก็เถอะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ให้ตายสิตาแก่นี่ <coughs> ยังไงก็เถอะ เจ้าทำได้ดีมากนะ เมื่อไหร่กันที่เรานับจำนวนได้หมด
ทีนี้ออกไปต่อสู้กันเถอะ ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วสินะ เจ้าเลือกตัวแทนเก่งๆได้หรือยังล่ะ
เป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะ ต้องขอบคุณเด็กนั่น เดี๋ยวหัวเจ้าก็จะได้หลุดจากบ่าแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าเรื่องนั้นเดี๋ยวก็รู้
ไม่ว่าใครก็ตามห้ามขัดขวางการประลองระหว่างอัศวิน ผู้แพ้ต้องยอมรับความพ่ายแพ้แล้วถอนตัวเสีย ถ้าฝ่ายเซอร์ไคแพ้ พวกเขาต้องพาเซอร์ดูรันและทหารของเขาเข้าสู่อาณาจักรฮาโซ แต่ถ้าเซอร์ดูรันเป็นฝ่ายแพ้ เขาต้องยอมให้รับการกระทำทุกอย่างของอาณาจักรฮาโซ ตัวแทนอัศวินของฝั่งเซอร์ดูรัน ยูมะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้สวมเกราะชั้นดีแบบนี้ ตัวแทนของอาณาจักรฮาโซ จอมบดขยี้แห่งทุ่งหิมะ ผู้เป็นอมตะ เทนชู เทนชู ฉันเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ในอาณาจักรมีสามตระกูลกิตติมศักดิ์ ซึ่งก็คือตระกูลชาร์กยอดนักดาบ ตระกูลฟาเปียนยอดนักเวท แล้วก็ตระกูลโรเมนดิยอดผู้ใช้หอก เทนชูเคยเผชิญหน้ากับซูนันโรเมนดิแห่งตระกูลผู้ใช้หอก จึงได้ต่อสู้กัน และหลังจากวันนั้นซูนันโรเมนดิได้จากไป ในสภาพครึ่งเป็นครึ่งตาย เจ้าหนูนี่น่ะเหรอคือคู่ปรับของข้า ช่างน่าอัปยศเหลือเกิน อย่างไรก็ช่างเถอะ ข้าตั้งใจว่าจะต่อสู้อย่างสุดกำลังอยู่แล้ว <laughs> เตรียมรับมือซะไอ้หนู เฮ้ยไอ้สารเลว นี่แกใช้ลูกไม้สกปรกอะไรกันแน่ เป็นไปไม่ได้หรอกที่พี่ชายของข้าจะแพ้ให้กับเด็กอย่างแก พี่ชายของเจ้ากำลังโปรยเถ้ากระดูกเพื่อให้เกียรติแก่ความตายของน้องชายต่างหากเล่า อี ลดดาบของเจ้าลงเสีย เว้นแต่ว่าเจ้าอยากจะเห็นอาณาจักรเฮโซถูกทำลายจนสิ้นซาก ด้วยเหตุนี้เองสงครามจึงจบลง โดยที่กองกำลังของจักรวรรดิไม่ได้สูญเสียเลือดเนื้อเลยแม้แต่หยดเดียว ข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วจักรวรรดิ กองทัพได้รับการต้อนรับเมื่อยกทัพกลับ และจักรพรรดินีทรงชื่นชมดูรัน และในตอนนั้นเองที่ยูมะอยู่ข้างกายดูรัน งานเลี้ยงในพระราชวัง นานแล้วที่ไม่ได้สัมผัสที่ระเบียงนี้ ก่อนจะย้อนเวลากลับมาที่นี่เปรียบเสมือนบ้านของฉัน พอได้รับเชิญมาแบบนี้เลยรู้สึกแปลกๆ
เจ้ามีนามว่ายูมะสินะ
คนคนนี้คือเฮล่าโรสนี่นา
ข้ามีเรื่องอยากจะถามเจ้าหน่อย
ได้โปรดถามมาเลยพ่ะย่ะค่ะ
เซอร์ดูรันให้เจ้าดื่มเลือดของออร์คจริง ๆ น่ะหรอ
พ่ะย่ะค่ะ เขาว่ามันจะช่วยชีวิตข้าได้ เขาว่าอย่างนั้น
เพื่อช่วยชีวิตเจ้า เข้าใจแล้ว ไว้ข้าจะถามเซอร์ดูรันก็แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นทำไมเจ้าถึงได้ขอเลือดของออร์คจากแม่ของข้าอีกล่ะ เจ้าบอกว่าเจ้าซื่อยูมะใช่ไหม เจ้าได้สร้างคุณูปการแก่จักรวรรดิเป็นอย่างมาก เจ้าปรารถนาสิ่งใดล่ะ
ข้าอยากได้อะไรงั้นเหรอ งั้นก็ดีเลย ข้าอยากศึกษาเรื่องเลือดของออร์คให้มากขึ้น ข้าคงต้องขอแรงคาเอลฟาเบียนในการช่วยทำการวิจัย ข้าอยากได้เลือดของออร์คพ่ะย่ะค่ะ
เลือดของออร์คตนหนึ่งน่ะมีมูลค่าสูงพอที่จะซื้ออาณาจักรเล็กๆแห่งหนึ่งได้เชียวนะ เจ้าคิดจะทำอะไรกับไอเทมนั่นกันแน่ ถ้าเจ้าคิดจะเอาไปแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวแล้วล่ะก็ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำแบบนั้นเด็ดขาด
เฮร่าโรส ท่านน่ะ